สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูมะม่วงแฟนซีที่บ้านไม้งามนะครับ ซึ่งเดิมทีมะม่วงต้นที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้ เป็นมะม่วงเขียวเสวยนะครับ แต่พอดีผมไปได้ยอดมะม่วงสองสายพันธุ์มา ก็คือมะม่วง อาร์ ทู อี ทู และมะม่วงงามเมืองย่ามานะครับ ดังนั้นผมก็เลยได้นำเอาสายพันธุ์ทั้งสองสายพันธุ์มาไว้ในต้นเดียวกัน ดังนั้นมะม่วงต้นที่ท่านเห็นอยู่ในวันนี้นะครับ ก็เลยมีอยู่สามสายพันธุ์ด้วยกัน เรามาเริ่มที่สายพันธุ์แรกนะครับ ที่อยู่ในต้นนี้ก็คือมะม่วง อาร์ ทู อี ทู นะครับ ซึ่งมะม่วงสายพันธุ์นี้ก็เป็นมะม่วงสายพันธุ์ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ พอดีมีผู้นำเข้ามาปลูกในประเทศไทย และก็ทำให้ได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจ ดังนั้นก็เลยมีการขยายพันธุ์ไปทั่วประเทศ และผมก็เป็นผู้หนึ่งนะครับ ซึ่งได้ยอดพันธุ์มา ก็เลยนำมาเสียบไว้กับต้นมะม่วงเขียวเสวยนะครับ เวลาผ่านไปหนึ่งปีนะครับ ปีนี้เขาก็ออกลูกมาให้ได้ชื่นชมนะครับ เป็นลูกที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ มะม่วงพันธุ์นี้นะครับจะมีลูกใหญ่นะครับ ตอนที่เขายังเล็กๆอยู่นะครับ เขาก็จะมีสีเขียว แต่พอเขาแก่จัดนั้นเขาก็จะมีสีออกแดงๆนะครับ โดนแดดมากเท่าไหร่ ก็จะทำให้สีผิวของเขาสีแดงสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของรสชาตินะครับ ก็จะเป็นมะม่วงที่มีความหวาน มีกลิ่นที่หอมนะครับ สำหรับรสหวานนั้นไม่หวานจัดเหมือนมะม่วงน้ำดอกไม้บ้านเราหวานพอประมาณนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่จะทานเป็นมะม่วงสุขภาพนะครับ ก็คือไม่หวานจนเกินไปนะครับ เนื้อแน่นนะครับ ทานอร่อยเลยทีเดียวนะครับ ผลโตของเขานี่จะโตถึง หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ สำหรับลูกที่ทุกท่านได้มองเห็นอยู่ในขณะนี้ เขามีอายุได้ไม่ถึงสองเดือนนะครับ ลูกเขาโตเลยทีเดียวนะครับ จะเห็นว่าเขาลูกโตนะ มีผิวสวยด้วยนะครับ เปรียบกับฝ่ามือของผมแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามะม่วงอายุเท่านี้นะครับ ก็จะมีลูกโตเลยทีเดียวนะครับส่วนอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่มีชื่อว่างามเมืองย่านะครับ ซึ่งมะม่วงพันธุ์นี้ผมได้สายพันธุ์มาจากจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ได้นำยอดมาเสียบไว้ในต้นเดียวกันนะครับ ลูกสวยและก็ลูกโตเลยทีเดียวนะครับ และอีกพันธุ์หนึ่งก็คือมะม่วงเขียวเสวยนะครับ ซึ่งเป็นต้นต่อที่ผมปลูกเอาไว้ ในปีนี้เขากำลังออกลูกโตกำลังน่ากินเลยทีเดียวนะครับ สรุปว่าปีนี้ผมมีมะม่วงกินถึงสามสายพันธุ์อยู่ในต้นเดียวกันนะครับ ขอบคุณที่ทุกท่านเข้ามาชมในคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ